นี่ก็เป็นทางเดิน
ทุติยัมปิ
เข้าไป
กายวาจาจิตัง
ไหว้สักการะ พ่อปู่ศรีสุโธที่เกาะคำชะโนดนะครับ
อาหันทา นาคาธิบดีศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานา
ก็จะเป็นสะพาน ข้ามน้ำมายัง
วิสุทธิเทวี
เกาะ นะครับ
โป เช มิตาติยัมปิกายวาจาจิตัง
เราก็กำลังจะเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปที่
อาหังทา นาคาธิบดี
ศาล พ่อปู่ศรีสุโธนะครับ
ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี วิสุทธิเทวีโป เช มิสาธุ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน บายสีมาคูบุรีพวงมาลัยปัจจัยขอน้อมถวายขอท่านจงรับรับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนาขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้